ชมบรรยากาศในสวนลุงพรนะคะ มากับน้องแซลมอนเหมือนเดิม เมื่อวานเห็นรถมาส่ง ต้นอันเนี้ย คือต้นอะไร ต้นเบิ่มเลย เจ้าของไม่อยู่ไม่ได้ถามเนาะว่าคือต้นอะไร ใบก็เป็นประมาณแบบนี้นะคะ ใบ ต้นอะไรเนาะ น้องม่อนก็พาชม มาชมสวนคุณลุงก็เลยมา เห็นต้นไม้ต้นใหม่ ไม่รู้ว่าต้นอะไร ไม่ได้กลิ่นอะไรมา จามหกแหกหกแหก นี่คือนาปลูกนะคะ มีอยู่นี่หม่องหนึ่ง หม่องน้อยหนึ่งนาปลูก นี่ก็อินทผลัม โอ้มันมีลูกให้เห็นด้วย เงินเงินก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรเอ่ย เห็นมาส่งเมื่อวานยายเงินก็เลยมาถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนี่ยมันมีลูก ลูกเป็นสีส้มๆแดงๆ เจ้าของไม่อยู่ เลยไม่รู้เลยว่าต้นอะไร พามาเลาะ ชมสวนคุณลุงนะคะ นี่ฝรั่ง เห็นไหมดอก ชื่อว่าดอกไม้ ดอกอะไรก็สวย นี่ ดอกฝรั่งก็ยังสวย สวยทุกดอก นี่ดอกตูม พาเที่ยวชมนะคะแต่ในนี้เป็นต้นทุเรียน ต้นทุเรียนฟูมฟักอย่างดี อยู่ในโกดัง อยู่ในมุ้ง ตรงนู้นก็เป็นองุ่น สวนองุ่นไม่พาเข้าชมแล้วเนาะเคยพาเข้าชม มาเรียบๆมองๆ ด้านนี้ก็เป็น ฝรั่ง อินทผลัม <coughs> ตรงโน้นก็เป็นกระท้อน เนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้นเมื่อกี้อ่ะอ้าวไม่ใช่ เมื่อกี้มันมีลูกแดงๆอ่ะอันนี้ใบอันนี้ละมุด อันนี้เห็น เห็นม่อนอย่าเข้าไป เห็นลูกแล้วต้นละมุด น้องแซลมอนพาชมนะคะ เนี่ยตรงนั้นน่ะ น้ำไม่มีเลยไม่ได้ซ่อม ปล่อยแล้วจะต้องวิ่ง คุณแซลมอน มีต้นส้มโอทางโน้นมีลูกแล้วแต่ยังเงินยังไม่ได้พาไปชม มีตรงนี้อีกต้นหนึ่ง ต้นส้มโอต้นนี้ยังไม่มีลูก ต้นโตแล้ว ลุงแกปลูกอันนี้ไว้เยอะแยะเลย นี่ก็มะม่วงยายเงินมะม่วงหลงฤดู มีลูกร่วงเต็มเลยเวลามีลูกก็ไม่มีใครกิน เวลาไม่มีก็อยากกิน ร่วงเต็มเลย นี่มันมีนะลูก มันไม่มีใครอยากกินเปรี้ยว พาชมบรรยากาศนะคะ ว่างๆเนาะยายเงินก็ไม่ได้ทำอะไรก็ มาเที่ยวถ่ายคลิปน้องม่อนไป เนี่ยมะม่วงเต็มข้างในเลยเนี่ย มะม่วงเยอะ มะม่วงมี มะม่วงหลงฤดู ชมข้าวก็มีหญ้าบ้างปะปาย ไปแล้ว ตัวนำ นี่ต้นละมุดของยายเงิน มาดูทีไรก็ไม่ลูกไม่โตสักที ละมุด อันนั้นอินทผลัมไม่อยากดูละไม่ได้กิน ไม่ได้กินสักลูก คุณสมอน น้องมอน มอน มอน อ้าว นึกว่าหนีไปแล้ว นึกว่าหนีไปแล้ว มาเล่นบ้านน้อยกันไหม แดดร้อนๆเนี่ย มานั่งเล่นบ้านน้อยกันก่อน ชมบรรยากาศบนบ้านน้อยนะคะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมครับ มา มายายเอาขึ้นมา เร็ว ยายขึ้นมาเร็ว ขึ้นไหมล่ะ จะมาไหม อึ๊บ อึ๊บ ช่วยหิ้ว หิ้วตรงไหน ตรงแขนตรงขา อึ๊บ อึ๊บ <laughs> ตก โอ้ยตาย หญ้า หญ้าติดเต็มเลย คุณแซลมอน ยายพาวิ่ง เหนื่อยแหกๆเลย ดูเท้าดิ ดูเท้า เท้าเปื้อนหมด นอนเลยทีนี้ นอนเลย ยายก็เหนื่อย แดดร้อนมากค่ะทุกคน วันนี้แดดร้อน เมฆก็ไม่มี ดูคนตาคนนั้นฉีดยาข้าว ขยันจังเลย ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปน้องแซลมอนกับยายเงิน วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ